สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีมีนลัคนามีน ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายนนะคะ EP นี้เป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากภาพรวมการงานกันก่อนนะคะ ชาวมีน ภาพรวมการงานในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 เป็นอย่างไร ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางานนะคะ คนที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานเงินเดือน คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือเป็นนายตัวเองเนาะ ภาพรวมการงานในเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงบ้างนะคะ Magician ค่ะ Justice ค่ะ ไพ่คิงถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ สองดาบค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ไม่มองว่ามีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะได้เริ่มงานนะคะสำหรับคนที่ว่างงานเนาะแล้วหางานอยู่นะคะ อยากให้ฮึบๆเข้าไว้เนาะเพราะว่ามันมีโอกาสเข้ามาจริงๆนะคะ แต่อยู่ที่ว่าตัวคุณเองจะรับหรือไม่รับนะคะ โอกาสที่เข้ามาอาจจะเป็นงานที่คุณเคยทำหรือมีการติดต่อเข้ามาจากองค์กรเก่าๆเพื่อนร่วมงานเก่าเจ้านายเก่าเพื่อนเก่าอะไรประมาณนี้นะคะเขาอาจจะมีการแบบว่า ดึงคุณไปทำด้วยนะคะ ประมาณนี้หรือเสนองานให้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นการเริ่มต้นนะคะ ที่จะทำให้คุณได้มีเขาเรียกว่ากำลังใจนะคะในการแบบใช้ชีวิตต่อไปนะคะ ส่วนชาวมีนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการทำเอกชนรัฐวิสาหกิจองค์กรหรือบริษัทห้างร้านต่างๆ ในเดือนนี้นะคะไม่มองว่า ตัวคุณสามารถที่จะจัดการนะคะ บริหารงานของคุณได้ดีนะคะทำตามขั้นตอนได้ดีนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่า บริหารเวลาและงานนะคะให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่ว่าถามว่ามีปัญหาเข้ามาไหม มีเข้ามาเหมือนกัน แต่ด้วยไพ่คิงถือดาบแล้ว ไม่มองว่าตัวคุณเนี่ยสามารถจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อยู่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้ประมาทเนาะไพ่สองดาบขึ้นมา ดังนั้นไพ่บอกว่าก็ต้องมีความรอบคอบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับ ชาวมีนนะคะที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะทำธุรกิจเนาะไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์ธุรกิจเล็กหรือใหญ่นะคะ ในเดือนนี้นะคะจัดการได้ดีไหมดีค่ะนะคะ แต่มีปัญหาอยู่นิดนึงนะคะ ปัญหาอยู่ที่บริวาร อยู่ที่ลูกจ้างลูกน้องนะคะ ด้วยความที่คุณได้คนเก่งมาทำงาน เขาก็จะมีวิสัยทัศน์หรือว่ามีบุคลิกหรือมี แนวทางการทำงานที่คุณเขาเรียกว่าอะไรที่อาจจะไม่ตรงจริตคุณเท่าไหร่แต่ถามว่าเขาเก่งไหมเขาเก่งแต่เขาจะมีความคิดเห็นที่เป็นตัวของตัวเองมากๆอะไรเงี้ยตัวคุณอาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะใช้อารมณ์ไม่ได้เนาะต้องใช้เหตุและผลในการพูดคุยนะคะ ก็ทำงานกับคนเก่งอะ ถ้าหากว่าคุณไม่ให้สิทธิ์เขาคุณไม่ไว้วางใจเนาะเขาก็จะเกิดความเขาเรียกว่าไม่พอใจ เช่นเดียวกัน ดังนั้นทำงานกับคนเก่งมีข้อดีใช่มีข้อดีแต่ก็มีข้อควรระมัดระวังแล้วก็ข้อเสียอยู่เหมือนกันดังนั้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของท่าทีแล้วก็คำพูดด้วยนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในส่วนของภาพรวมการงานขอโทษค่ะภาพรวมการเงินนะคะภาพรวมการเงินของชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 เป็นอย่างไรถ้าหากว่ามีโชคลาภนะคะก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ ไพ่7ดาบค่ะ ไพ่ World นะคะ ไพ่ The Fool ค่ะ และเป็นไพ่8ถ้วย ชาวราศีมีนลัคนามีนภาพรวมการเงินนะคะ ในเดือนนี้ มองว่าอาจจะต้องวางแผนให้รัดกุมนะคะ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกิน ค่าใช้จ่ายที่ต้องต่อเติมซ่อมแซม ค่าใช้จ่ายที่จะต้องซื้อของใหม่ ของหายของพัง ทรัพย์สิน ของมีค่าเก็บให้ดีนะคะ ระมัดระวังการสูญหายเนาะ แล้วก็การ เขาเรียกว่าโยกย้ายที่อยู่ ซื้อของใหม่เข้าบ้าน อะไรประมาณนี้แหละนะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่บางคนต้องใช้เงินไปกับการเดินทางด้วยนะคะ ก็ต้องวางแผนการเดินทาง วางแผน ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ให้รอบคอบให้ดีเนาะ ส่วนโชคลาภเนี่ยถามว่ามีไหม ไม่มองว่ายังไม่ได้เด่นชัดขนาดนั้นนะคะ ถือว่าไม่มี ก็ พักไว้ก่อนนะคะ สำหรับชาวมีนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 ไพ่มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ มาดูกัน ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ 7เหรียญ ไฮโรแฟนต์ค่ะ และเป็นไพ่1ถ้วยนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ สิ่งที่ไพ่จะบอกและเตือนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆน่ะ อะไรต่างๆที่เรารอคอย อะไรต่างๆที่เรากำลังจะคิดหรือตัดสินใจอะไรต่างๆ อยากให้รอบคอบ ไม่อยากให้ใจร้อน นะคะ ให้คิดทบทวนให้ดี เนาะ แล้วก็ ไพ่บอกว่า โอกาสที่หยิบยื่นเข้ามา ไม่ใช่ว่าคุณจะตัดสินใจรับเลยทั้งหมด ต้องพิจารณาด้วยว่ามันคุ้มค่าไหมนะคะ หรือว่ามันมีความเสี่ยงอะไรไหมด้วยนะคะ สำหรับชาวมีนเนาะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็จะมีพวกออฟฟิศซินโดรมนะคะ ก็จะมีพวก อาหารการกินเนาะ ท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่จะบอกและเตือนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนในเดือนกรกฎาคม 2568 ไพ่อยากจะแนะนำการทำบุญเสริมดวง เสริมกำลังใจให้กับชาวมีนด้านใดบ้างนะคะ มาดูกัน ไพ่9ไม้เท้าค่ะ 9เหรียญนะคะ 10ถ้วย และเป็นไพ่2ถ้วยนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ สิ่งที่ไพ่จะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวง หนึ่งเลยนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับสังฆทานยา ยารักษาโรคนะคะ ทำบุญกับโรงพยาบาล มูลนิธินะคะ ที่เขาช่วยเหลือคน แบบนี้ได้นะคะ 2นะคะ ทำบุญกับพระในบ้านนะคะ การไหว้พระสวดมนต์นะคะ การเขาเรียกว่า ทำให้ พ่อแม่ญาติพี่พ่อแม่ปู่ย่าตายายคือคนที่เลี้ยงดูเรามาทำให้เขามีความสุขอย่างน้อยนะคะ พาเขาไปกินข้าวหรือทำกับข้าวกินร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆนะคะ เนาะใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวนะคะ แล้วก็หรือใครทำสังฆทานนะคะ หรือในการ เขาเรียกว่าอะไรทำบุญทำทานต่างๆเนาะทำสังฆทานเนี่ย ถวายของที่เป็นคู่ นะคะ แบบนี้ก็ได้ ไม่ใช่แค่การมูในเรื่องราวของความรักอย่างเดียวนะคะ จะเป็นการมูในเรื่องราวของถ้าหากว่าเราทำเป็นคู่แล้วเนี่ย มันจะเหมือนกับว่า มีอะไรก็จะมีคู่คิดที่ดี คู่ค้าที่ดีนะคะ จะมีแบบคนที่คอย support สนับสนุนที่ดีอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงและเสริมกำลังใจให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดเนาะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์มาให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ